สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a card mini มาให้เล่นกันเนาะในหัวข้อความรักคนโสดนะคะหนึ่งเดือนนับจากที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้นะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ก็มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสามกองนะ วันนี้เริ่มจากกองนี้นะคะนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามแล้วก็กองที่สี่ก็ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงตัวเองนะว่าแบบเออความรักของคุณนะคะหนึ่งเดือนนับจากที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้นะจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือกองนี้ โอเค เรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ คนที่เลือกกองนี้ เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุ้นกับเขาเนาะมีราศีกุมนะ ราศีสิงห์ พฤษภกันมังกร ราศีเมถุน แล้วก็ราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ มีกุม สิงห์ พฤษภกันมังกร เมษสิงห์ธนู แล้วก็เมถุนนะคะ มีเลขยี่สิบสาม เลขสิบเจ็ด สามสิบแปด สิบห้า สามสิบ เอ่อ สามสิบเจ็ด เนาะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือ คนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณชอบได้หมดเลยนะคะ ขออนุญาตดูความรักนะของคนโสดนะคะ ที่เลือกกองนี้เนาะ อีก หนึ่งเดือนหลังจากนี้เนาะ ไพ่ของคุณขึ้น Love yourself first เนาะ อืม แอนมองว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะค่อนข้างโฟกัสกับตัวเองนะคะ รักตัวเองเนาะ เยียวยาดูแลจิตใจตัวเองนะคะ ตรงนี้เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของเงิน เรื่องของความมั่นคงนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ เออ คุณอาจจะได้มีการพูดคุยติดต่อเจรจาสื่อสารเรื่องงานมากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ อืม แล้วคุณเป็นคนนึงที่แอนมองว่าค่อนข้างเป็นลักษณะของคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ คือถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นในลักษณะที่เป็นเพื่อนคุยกันได้ มีความซื่อตรง มีความเข้าใจไม่โกหกกันอะไรแบบนี้นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ นะ ซึ่ง อืม จริงๆแอนมองว่าหนึ่งเดือนหลังจากนี้เนาะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ ถึงสามคนเลยทีเดียวนะ เออ เข้ามาในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ คนแรก dark dark male เนาะ อาจจะเป็นผู้ชายผิวสีเข้มนะคะ ที่เข้ามาหาคุณเนาะ ซึ่งคนนี้อาจจะมาจากในลักษณะที่เป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ที่เข้ามาเนาะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนไกลนะ เออ ที่ ที่แบบเข้ามาหาคุณ เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ เออ ที่ ที่เข้ามานะ เออ อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ เข้ามาดูแล support หรือในบางคนนะอาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นแบบไพ่ Death เนาะ กับหกเหรียญที่แบบมีการวนกลับมานะคะ ส่วนคนที่สองเนาะ mature นะคะ ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ mature man เนาะ เอ่อ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบอาจจะอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่ดูภูมิฐานเนาะ คนนี้เป็นคนที่แอนมองว่า เป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในเรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลานะเออซึ่งคนนี้ที่เขาเข้ามาแอนมองว่าเขาก็สนใจคุณแหละแต่ก็มองคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะของเขานะเออที่เข้ามาเนาะกับ คนสุดท้ายนะคะคนนี้เนาะอาจจะเป็นคนที่มีผิวผิวขาวมากกว่าคุณหรือว่าผมสีอ่อนเงี้ยที่ที่เข้ามาเนาะซึ่งคนนี้แอนมองว่าอาจจะเป็นคนที่เขาถูกชะตากับคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นที่เจอกันเลยนะคะนะซึ่ง มันเป็นไพ่ของ judgment ขึ้นมาเนาะคือคุณทั้งคู่อะในช่วงเวลาที่คุณได้เจอกันกับคนเนี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่พอได้เจออะเขารู้สึกว่าแบบ คุ้นเคยกับคุณ ชอบคุณสนใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่แบบเห็นหน้ากันเลยนะซึ่งในบางคนนะคุณกับคนเนี้ยแบบเอ่อรู้จักกันผ่าน เรื่องการงานนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบมีการเดินทางเรื่องงานแล้วได้เจอกันกับคนนี้นะเออแล้วเขาก็ มาชอบคุณหรือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหาในเรื่องของงานอะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้นะและทำให้เขาแบบสนใจคุณนะคะซึ่งคนที่เลือกกองนี้ก็คือหนึ่งเดือนนับจากเนี้ยความรักของคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะซึ่งก็จะเป็นลักษณะคนประมาณนี้นะคะที่จะเข้ามาเนาะมาดูความรักของคุณนะคะคนที่เลือกกองนี้เนาะว่าแบบ หนึ่งเดือนนับจากนี้นะความรักของคุณจะเป็นยังไงเออคนที่เลือกกองเนี้ยแอนต้องบอกก่อนในบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะผ่านการหย่าร้างมาหรือถ้าไม่ได้เป็นม่ายนะคะคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆเป็นคนที่รักครอบครัวดูแล support คนในบ้านคนในครอบครัวได้ค่อนข้างดีเป็นคนที่แบบมีความพร้อมหลายๆอย่างแล้วในชีวิตเนาะหนึ่งเดือนนับจากนี้นะคะไพ่ขึ้นสิบถ้วยแล้วก็ Empress คุณเป็นคนที่แบบมีความ เข้าใจมากๆในเรื่องของการใช้ชีวิตการดูแลผู้อื่นเป็นคนใจดีใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนให้โดยไม่หวังผลตอบแทนหรือสิ่งตอบแทนใดๆเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนนับจากนี้คือต่อให้มีคนเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่ ยังไม่ได้เป็นไปแบบในที่คุณรู้สึกว่าลงเอยด้วยได้คุณก็จะค่อยๆดูค่อยๆพูดคุยทำความรู้จักไปนะคะเพราะมันเป็นลักษณะที่คุณเองจะมีคนเข้ามาคุยนะไม่ใช่แบบไม่มีเลยนะคะตรงนี้ที่ที่ขึ้นมาเนาะมันมีไพ่ของ Temperance ด้วยขึ้นมาเนาะมีราศีธนูแล้วก็ราศีพฤษภที่ขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่คุณจะมีคนเข้ามาคุยแต่คุณก็จะไม่ได้รีบคือคุณก็จะคุยดูกับเขาไปเรื่อยๆไม่ได้แบบรีบร้อนว่าแบบเออคนนี้เข้ามาก็คือต้องคบเลยอะไรเงี้ยไม่นะคะมันจะเป็นอะไรที่แบบคุณก็จะดูไปว่าโอเค ใครที่แบบทนกับคุณได้นานสุดอยู่กับคุณนานสุดแล้วสม่ำเสมอกับคุณตลอดไม่ได้แบบหายไปไหนเลยอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่เขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เพราะฉะนั้นไพ่ Love Yourself คือมันเป็นอะไรที่แบบตอบตัวคุณมากๆในหนึ่งเดือนหลังจากนี้ว่าคุณรู้ ในการดูแลตัวเอง รู้วิธีในการอยู่กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อใครก็ตามที่พร้อมมากๆขนาดเนี้ย คุณจะไม่รีบในเรื่องของความรัก คุณจะแบบรู้สึกว่าคนที่เข้ามาต้องเป็นคนที่ใช่ที่สุดแล้วต้องเป็นคนที่ตอบโจทย์เข้ามาแล้วเขาจะพร้อมแบบ settle down กับคุณแบบคบแต่งงานอยู่ด้วยกันเลย แล้วก็ไปด้วยกันยาวๆประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสเนาะในการที่จะเลือกนะคะ คนที่เข้ามาเนาะก็ดูดีๆนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เพราะว่ามีคนเข้ามาแบบค่อนข้างหลากหลายนะ โอเค จบไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะว่าความรักของคนโสดนะคะหนึ่งเดือน นับจากที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้นะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีเนาะไม่คุณก็คนที่จะเข้ามามีอิทธิพลนะคะ มีราศีธนูนะ ราศี ราศีตุล ราศีกรกฎนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ แล้วก็ราศีเมษนะคะเอ่อมีเลขยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบหก สี่สิบ เลขห้านะคะ เป็นวันเกิด เป็นวันเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยเนาะ มาดูกันนะคะว่าความรักนะ ของคนที่เลือกกองนี้นะคะ อีกหนึ่งเดือนนับจากนี้จะเป็นยังไง เป็นไพ่ flirt เนาะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบ เข้ามาชอบ เข้ามาสนใจคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเขาแอบชอบ แอบส่อง แอบมองคุณมาสักระยะแล้วแหละ แล้วก็อาจจะเข้ามานะคะ ไพ่ Journey เนาะ มันเป็นไพ่ของการเดินทางนะคะ อาจจะมีคนแบบเดินทางเข้ามาหาคุณเนาะ เข้ามาพูด เข้ามาคุยกับคุณตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่ได้พร้อมเนาะ ในการที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังก็ได้นะ เพราะคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงินอยู่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ อืม ว้าว ซึ่งคนที่เข้ามาตรงนี้แอนมองว่าเขาน่าจะมาแบบผ่านเรื่องการงานนะคะ การเงินนะที่ค่อนข้างเด่นชัดที่เข้ามา แล้วเขาจะเป็นคนที่มีความต่างจากคุณมากๆได้นะ อาจจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ความชอบ ความเชื่อที่ต่างกันมากๆ แต่พอคุณได้คุยกับเขาแล้วมันค่อนข้างแบบเข้ากันได้ดี มีความเข้าอกเข้าใจมากๆ แล้วคนนี้แอนมองว่าเขาค่อนข้างพร้อมนะในด้านของการเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วด้วยนะ สำหรับคนนี้อาจจะแบบทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็ได้นะคะ ที่เขาจะเข้ามาเนาะ เออ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ อืม ซึ่ง <laughs> ตัวของคุณเองอ่ะจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างมีความลังเลสับสนเนาะในเรื่องของความรักนะคะ หนึ่งเดือนนับจากนี้เนาะ คือคนที่เลือกกองเนี้ยแอนต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างเยอะ มีความเข้าอกเข้าใจชีวิตเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่คิดเยอะคิดมากอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่า เอ่อ จะเอายังไงกับชีวิตเนาะ พอมีคนเข้ามาทำให้คุณลังเลนะคะ ในหนึ่งเดือนนับจากนี้เนาะว่า คุณ จะคบเขาเป็นแฟนลองเปิดใจพูดคุยกับเขาดีไหมหรือคุณจะโฟกัสที่ตัวเองเรื่องความสำเร็จของตัวเองมากกว่านะคะตรงนี้มันจะทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะที่ต้องมีการตัดสินใจนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะบอกเลยอีกหนึ่งเดือนนะนับจากนี้นะคะคือจะมีคนเข้ามาแล้วคุณต้องตัดสินใจว่าแบบคุณจะไปต่อกับเขาไหมหรือว่าคุณจะเลือกเอ่อตัวเองเรื่องเลือกความประสบความสำเร็จของตัวเองเพราะว่าคนที่เลือกกองนี้แอนมองคุณน่ะเป็นคนที่อาจจะมีปมในด้านของความรักมาได้หรือเป็นคนที่แบบ คือ เห็นอะไรมาเยอะเจออะไรมาเยอะจนมีความเข้าใจมากๆว่าแบบชีวิตมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะตรงนี้นะอืมนะซึ่งจริงๆลึกๆในใจของคุณเลยแอนมองว่า โฟกัสในเรื่องของตัวเองมากกว่าอันดับหนึ่งแบบเรื่องการประสบความสำเร็จของตัวเองเรื่องชีวิตของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้คุณอาจจะสับสนพอมีคนเข้ามาในเรื่องของความรักว่าคุณจะแบบลองเปิดใจไหมมันจะทำให้งานคุณเสียหรือเปล่ามันจะทำให้สิ่งที่คุณกำลังทุ่มเททำอยู่ตรงนั้นอะมันพังหรือเปล่าประมาณนี้นะคะนะเออสำหรับตัวคุณนะที่เลือกกองนี้นะคะมาดูกันว่าแล้วถ้าเกิดคุณเลือกคนนี้นะคะเลือกคนที่แบบเออจะเข้ามาแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณคนนี้เนาะว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงจริงๆความสัมพันธ์มันก็โอเคนะตัวเขาเองจะค่อนข้างแบบเข้ามาเติมเต็มคุณมากๆคือเขาจะเข้ามาดูแล take care เป็นที่ปรึกษาเป็นคนใจดีเป็นคนน่ารักเป็นคนโรแมนติก อืมในชีวิตของคุณนะคะคนหนึ่งเนาะแล้วเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอและการเข้ามาของเขาตรงเนี้ยจริงๆแอนมองว่ามันเป็นการเข้ามาที่เขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคือเขาก็เข้ามาเพื่อที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะคะตรงนี้เนาะอืม แต่ก็แล้วแต่คุณนะคะว่าคุณแบบจะโอเคกับคนคนนี้ไหมเนาะกับการที่เขาเข้ามาตรงนี้นะคะเออสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะเออแต่คนที่เขาเข้ามาแอนมองว่าเขาโอเคอยู่นะเขาค่อนข้างดีอยู่ซึ่งตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นแบบพวกธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกได้นะเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่นุ่มลึกสุขุมรอบคอบอะไรอย่างเงี้ยนะเออที่ที่เข้ามานะคะแล้วก็ในบางคนเขาอาจจะทำอาชีพแบบเป็นพวกเฉพาะทางเฉพาะด้านได้เนาะที่ต้องแบบใช้ความสามารถพิเศษของเขาเองอะไรเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็แล้วแต่คุณตัดสินใจนะจริงๆก็ไม่ได้แบบอยากให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นนะคะก็แล้วแต่ตัวของคุณเลยว่าคุณแบบต้องการแบบไหนอะไรยังไงนะคะอันนี้มันเป็นแค่ เปอร์เซ็นต์แบบน้อยมากเนาะการดูดวงนะคะมันเป็นแบบอาจจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะคะแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่ะมันเป็นตัวคุณที่ ที่ส่งผลมากกว่าในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกทุกกองนั่นแหละนะ <laughs> โอเค อ่ะเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะว่าความรักของคนโสดนะที่เลือกกองที่สามนะคะอีกหนึ่งเดือนนับจากนี้นะความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณ ก็คนที่เขาจะเข้ามาเนาะมีมังกรมีพฤษภนะคะมีมีนนะ มีพิจิกนะคะ มีกันเนาะ มีเลข ยี่สิบสอง เลข สิบสี่ เลข สิบ ยี่สิบ สิบแปด นะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณ หรือเขาชอบได้หมดเลยเนาะ เออ คนที่แบบจะเข้ามามีอิทธิพลนะ มาดูกันว่าความรักของคุณนะคะ อีกหนึ่งเดือนนับจากนี้เนาะ จะเป็นยังไง มีไพ่ Children ขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ อ๋อ เกี่ยวข้องกับเด็กไหมเนาะ บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบมีลูกแล้วก็ได้เนาะ เออ นะคะ ตรงนี้ หรืออาจจะได้ไปอยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณแบบย้อนอดีต ย้อนวัย เหมือนไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ได้เนาะ จริงๆแอนมองว่าชีวิตของคุณน่ะ เออ อีกหนึ่งเดือนนับจากนี้เนาะ มันจะเป็นเรื่องราวที่ตัวคุณเองค่อนข้างโฟกัสเรื่องของบ้าน เรื่องของคนในครอบครัวเป็นหลักนะคะ มีโอกาสที่คุณอาจจะได้รับข้อความนะ หรืออาจจะได้รับสารบางอย่างจากใครบางคนนะคะ ที่เข้ามาได้เนาะ ซึ่งคนนี้ก็จะเป็นคนที่เป็นคนนิ่งนะ เป็นคนที่ค่อนข้างบอสซี่ อาจจะเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำสูงมาก เป็นคนที่แบบชอบสั่งการอะไรเงี้ย ที่อาจจะเข้ามานะคะ ตรงนี้แล้วก็มีความเป็นคู่กับคุณด้วยนะ มันมีไพ่ soulmate ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ซึ่งคุณอาจจะได้เจอกันกับเขาในลักษณะงานบางอย่าง หรือ เหมือนได้เจอกับคนคนนี้ในสถานการณ์บางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้ ไม่ได้คิด ไม่ได้ฝันว่าจะเออได้เจอนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ แล้วจริงๆแอนมองว่าคุณน่าจะได้แบบ มันคือมันเป็นลักษณะที่คุณอาจจะได้มีโมเมนต์ดีๆ แบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจกับสถานการณ์บางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ในหนึ่งเดือนนับจากนี้นะ ซึ่งคนที่เลือกกองนี้แอนมองว่าคุณค่อนข้างแบบเป็นผู้ใหญ่มากนะ หนึ่งเดือนนับจากนี้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้ว ค่อนข้างแบบมีความมั่นคงในตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งคนที่เข้ามาตรงนี้เขาก็มีความเหมือนเหมือนกันกับคุณเนาะ มีความเป็นผู้ใหญ่คล้ายๆกันกับคุณนะคะ แล้วก็มีความเป็น soulmate ด้วยนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ ซึ่งมาดูกันนะคะว่าไพ่ของคุณเนาะเป็นยังไง นะคะ คือกองนี้มีเกณฑ์สูงมากที่หนึ่งเดือนนับจากนี้คือคุณมีโอกาสอาจจะได้เดินทางนะ อาจจะได้ไปเที่ยวนะคะ ไปต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะแบบเดินทางไปงานแต่งเพื่อนไหม งานเอ่อวันเกิดเพื่อน หรืองานเลี้ยงอะไรบางอย่างที่คุณแบบมีโอกาสได้เดินทางไปนะคะ ตรงนี้เนาะ เออ ซึ่ง การเดินทางไปครั้งนี้มันเป็นการเดินทางที่คุณอาจจะได้แบบเปิดโลกตัวเองมากขึ้นเนาะ คือคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้าง เก็บเนื้อเก็บตัวนะที่หนึ่งอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นโรคส่วนตัวสูงอะ่ะ คือชอบอยู่กับตัวเอง อยู่กับหนังสือ อยู่กับบ้าน อยู่กับชีวิตของตัวเอง ทำงานกับบ้านอะไรเงี้ย มันเป็นลักษณะประมาณนี้ ซึ่งมีโอกาสที่หนึ่งเดือนนับจากนี้คุณอาจจะได้แบบได้ไปเที่ยว ได้ทำกิจกรรมอะไรหลากหลายมากขึ้น อาจจะได้พบเจอผู้คนมากขึ้นประมาณนี้ หรืออาจจะได้มีการเดินทางนะคะ แล้วทำให้คุณแบบมีโอกาสได้ไปเจอ คนคนนี้ก็ได้นะ เออ คนที่มีโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณตรงนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ไพ่ Hermit มันขึ้นน่ะ คือถ้าคุณได้เจอแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากนะคะ กับคนคนนี้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวคุณเองเหมือนที่บอกคือคุณค่อนข้าง คือคนที่เลือกกองนี้แอนมองว่าในส่วนหนึ่งอ่ะคุณค่อนข้างแฮปปี้มีความสุขกับชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว กับการไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะทำให้พอแบบต่อให้มีคนเข้ามาอะไรใดๆก็ตามคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจมากขนาดนั้นเนาะแต่บอกเลยว่าตัวคุณเองค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเจ็ดถ้วยมันขึ้นมาเนาะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเป็นคนที่แบบใครเห็นใครก็ชอบใครก็สนใจนะคะแล้วก็จริงๆแอนมองว่าตัวคุณเองอะในหนึ่งเดือนอาจจะมีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างในความคิดหรือสิ่งที่คุณอยากจะทำด้วยก็ได้นะคะมันเลยทำให้คุณแบบอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักขนาดนั้นทั้งๆที่แบบโอเคมีคนเข้ามานะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบเข้ามาแบบที่คุณก็ไม่ทันตั้งตัวว่าแบบจะได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะที่เขาก็อาจจะเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณเนาะซึ่งลักษณะที่ได้เจอกันก็บอกไปแล้วเนาะมันเป็นแบบสามถ้วยนะคะงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์อะไรเงี้ยที่ทำให้คุณได้เจอกันนะคะกับคนคนนี้นะอืมมาดูกันว่าแล้วถ้าคุณได้เจอหรือว่าลองคุยลองลองเปิดใจคุยกับเขานะคะจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ คนที่เลือกกองนี้นะคะเออนะมาดูกันว่าถ้าคุณแบบลองเปิดใจพูดคุยกับคนนี้เนาะ จะเป็นยังไงนะคะความสัมพันธ์เนาะอืม มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอบอุ่นมากเลยนะคะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีมากเนาะ แล้วเขาจะค่อนข้างหลงเสน่ห์หรือว่าชอบคุณบุคลิกรูปร่างลักษณะหน้าตาของคุณมากๆตรงนี้เนาะแต่ว่าคนที่เลือกกองนี้แอนมองว่ามันเป็นตัวคุณเองแหละที่คุณอาจจะไม่รีบในเรื่องของความรักนะคะในบางคนน่ะอาจจะแบบ เคยเจอประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีไงอาจจะเคยโดนทิ้งโดนเทมาก่อนเลยทำให้คุณค่อนข้างปิดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าโฟกัสที่ตัวเองประสบความความสำเร็จของตัวเองอยู่กับตัวเองดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้ตัวคุณเองอาจจะลังเลในการที่จะพัฒนาหรือว่าลองพูดคุยกับคนคนนี้นะคะที่เขาอาจจะเข้ามาชอบหรือว่าเข้ามาสนใจคุณนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งแอนมองว่าคุณจะมีเสน่ห์มากเลยอะคือจะมีคนเข้ามาชอบคุณแบบ อาจจะถึงสองคนด้วยซ้ำนะที่เข้ามาชอบเข้ามาให้คุณแบบตัดสินใจลองพูดคุยเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยแต่ว่าเป็นที่ตัวคุณเองนะคะที่ อาจจะรู้สึกว่า ยังอยากใช้ชีวิตทำตามความฝัน ความคิดหรือสิ่งที่คุณวางแผนไว้ก่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คุณแบบไม่รอคุณคุณรู้สึกว่าถ้า คุณจะได้ลงเอยกับใครสักคนหนึ่งอ่ะคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ใช่คุณรู้สึกว่าคนที่ใช่มาในเวลาที่ใช่จะไม่ได้มาในเวลาที่คุณไม่พร้อมประมาณเนี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคุณรอได้ไม่เป็นไรนะคะนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งจริงๆคนที่เลือกกองนี้แอนต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีคู่นะเออแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคู่กันกับคุณน่ะที่คนที่แบบศีลเสมอกันหรือว่ามีความเข้ากันได้มากๆเนี่ยอาจจะ ในระยะเวลาถ้าไม่เป็นเดือนกุมภาปีหน้าก็อาจจะเป็นแบบสามเดือนนับจากนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ และเขามีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคู่ของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ก็ลองดูเนาะโอเค จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ สี่กองสุดท้ายเนาะว่าความรักของคนโสดนะคะ ที่เลือกกองที่สี่เนาะอีกหนึ่งเดือนนับจากนี้นะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงมาดูกัน เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีเนาะไม่คุณก็คนที่จะเข้ามานะคะ มีราศีมีนนะ ราศีเมถุน เมถุนกันเนาะราศีพิจิก ราศีกุม แล้วก็ราศีสิงห์โอเค มีเลขสองเลขสามเลขสิบเอ็ดเลขเก้าเลขหนึ่งนะคะ เป็นวันเกิด เอ่อ เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันว่าความรักเนาะของคนโสดนะคะ ที่เลือกกองนี้นะโหไพ่ขึ้น separation นะคะ เอออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณพักเบรกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้เนาะอาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจมา อาจจะเพิ่งเลิกลากับใครมา ก็ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่ตัวคุณเองหนึ่งเดือนนับจากเนี้ยอาจจะอยากอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ แต่ยังมีความหวังในเรื่องของความรักอยู่นะ ยังมีความหวังว่าจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ดีที่เข้าใจที่ไม่ได้หลอกลวงนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็มีโอกาสนะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้หนึ่งเดือนนับจากนี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับของขวัญนะคะ จากใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้เนาะเออซึ่งจริงๆแอนมองว่าหนึ่งเดือนนับจากนี้คุณจะค่อนข้างแบบโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของเงินมากๆเนาะเรื่องของความมั่นคงของตัวเองนะคะ ตรงนี้แล้วถ้ามีใครเข้ามาเนาะคุณก็ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ที่แบบเล่นๆนะอาจจะมองหาความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจริงจังมั่นคงอะไรประมาณเนี้ยได้นะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งความรักของคุณนะคะเอ่อ หนึ่งเดือนนับจากนี้โอเคมีโอกาสที่คุณอาจจะไปแอบชอบใครสักคนหนึ่งได้นะเป็นลักษณะของคนในที่ทำงานนะคะ ที่คุณอาจจะไปแอบชอบแอบสนใจแอบปลื้มเขานะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งคนที่คุณไปแอบชอบหรือแอบปลื้มอ่ะมันจะเป็นลักษณะที่เขาเองอาจจะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคือเขาอาจจะมีคนที่เขาจริงจังด้วยอยู่แล้วราศีตุลขึ้นมาตรงนี้นะคะนะแต่คุณกับเขาอาจจะแบบมันได้คุยกันในลักษณะที่เอ่อมีการช่วยเหลือกันหรือว่าอาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันเลยทำให้ได้เจอกันได้คุยกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่คุณน่าจะแอบแอบชอบเขาแอบสนใจเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดูดีเขาเป็นคนที่เก่งฉลาดเป็นคนที่แบบเมีความใจดีอะไรเงี้ยช่วยเหลือคุณได้ดีมากๆประมาณนี้มันเลยทำให้คุณอาจจะตกหลุมรักเสน่ห์ของเขาตรงนั้นนะคะนะเออแต่ว่าก็เหมือนที่บอกคือเขาอาจจะแบบเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีคนจริงจังด้วยแล้วประมาณนี้มันก็เลยทำได้แค่ คุยกันในลักษณะที่เป็นเพื่อนหรือ คุยกันในแง่ที่แบบมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันแค่นั้นนะคะไม่สามารถที่จะ ไปต่อหรือทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้เนาะเนี่ยด้วยไพ่ที่มันขึ้นแปดดาบกับสี่ ดาบตรงนี้เนาะทำได้แค่นิ่งนะคะแล้วก็เก็บความรู้สึกเนาะเพราะว่าเหมือนที่บอกคือคนที่เขาอาจจะไม่ได้ว่างแล้วนะคะเออมันเลยทำอะไรไม่ได้นะเออเขาเขาเนี่ยเขาน่าจะมีคนที่จริงจังด้วยอยู่แล้วจริงๆนะสำหรับคนคนนี้นะคะคนที่ อ่า คุณจะเจอนะคะอีกอ่าหนึ่งเดือนนับจากนี้นะ <laughs> สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะโอเคจบไปแล้วเนาะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามเนาะอาจจะตรงไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะก็อย่าไปซีเรียสนะถือว่ามาดูการสนุกสนุกนะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย